แจกสูตรขนมโบราณรูปทรงดอกไม้สวยงามทำง่ายอร่อยด้วย ขนมดอกจอกนั่นเองค่ะ แป้งกรอบเคี้ยวเพลินใครที่กำลังหาทำของทานเล่น กดสูตรแชร์ไว้แล้วลองทำตามกันได้เลยนะ ใส่แป้งมันลงในภาชนะผสมตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี กะทิ น้ำปูนใส ไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมัน เกลือ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้ตะกร้อนะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเหลวไม่หนืดเลยค่ะ จากนั้นโรยงาดำลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ เจ๊จะทำอีกสีคือสีเขียว ใส่แป้งมันลงภาชนะผสม ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี น้ำตาลทราย กะทิ น้ำปูนใส ไข่ไก่ น้ำมัน เกลือ คนส่วนผสมจนเข้ากันค่ะ คนให้เนียนละเอียดไม่มีแป้งเป็นเม็ดๆเลยนะ เมื่อได้แป้งที่เหลวละลายดีแล้วใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไป โรยงาดำค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย ได้สีเขียวอ่อนพอดีสวยงาม เตรียมไปทอดขนมกันค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะ เจแนะนำให้ใช้เป็นกระทะก้นลึกนะคะ จากนั้นละก็นำแม่พิมพ์ขนมดอกจอกจุ่มลงน้ำมันร้อนๆสักครู่ค่ะ แล้วก็นำไปจุ่มลงแป้งที่ผสมไว้ จากนั้นจุ่มลงทอดได้เลย เมื่อแป้งเริ่มสุกก็ค่อยๆเคาะแป้นพิมพ์ออกจากขนมค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แป้งของขนมเนี่ยสุกและแข็งตัวสักครู่ จากนั้นค่อยๆพลิกอีกด้านให้สุกทั่วกัน เมื่อสุกสีเหลืองอ่อนๆแล้วนำมาวางบนถ้วยน้ำจิ้มทรงกลมค่ะ จากนั้นค่อยๆกดให้โค้งเป็นทรงสวยตามทรงถ้วยได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ มาต่อที่ขนมดอกจอกสีเขียวเหมือนกันเลยค่ะ นำแป้นพิมพ์ที่จุ่มน้ำมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจุ่มลงขนมและนำลงทอดได้เลย ทิ้งไว้สักครู่และดึงพิมพ์ออกค่ะ ทอดจนขนมสุกก็ตักขึ้นมาวางบนถ้วยน้ำจิ้มได้เลย จากนั้นกดให้ได้ทรงโค้งสวยงาม ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูขนมทานเล่นสมัยโบราณ ขนมดอกจอกนั่นเอง สมัยนี้หาทานไม่ได้แล้วนะ จะทานทีก็ต้องทำเองนี่แหละค่ะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เอาไว้ทำทานเล่นวันหยุดกันได้เลยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ